เขาเรียกว่าไส้ห้วนนะแม่เนาะ
ไปแกงนะแม่เนาะ
ครับ โอ้มีหนูด้วยครับโอ้ชอบกินหนูไหมครับ
หนูหนูหนู
แกงใส่แกงอะค่ะ
จ้ะ
น้องชอบกินใช่ไหม
ชอบ
โห
ครับโอ้หนังควายจีอ๋อเห็ดขอนขาวครับถ้าเห็ดอะเห็ดอะไรนะ
อือหือ
อืม สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านดอน ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงใจจังหวัดเชียงรายนะมาทักทายสาวๆในครัวคุณเอียงอุดุธรรมา
สวัสดีเจ้าอุดุธรรมา
น้องดาอุดุธรรมา
ดูธรรมา
อุดุธรรมาแปลว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใช่ไหมครับครั้งที่แล้วตอนที่แล้วเราไปกินร้านสุดสวยด้วยกันนะปาล์มศิลาใช่ไหม
ปาล์มศิลา
ครับก็โอ้โหบรรยากาศดีมากร้านเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนนะแต่ว่ารอบนี้จะพากันมาดูตลาดยามเย็นนะ
ค่ะ
หิวข้าวยังครับเนี่ย
ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวถ้าถ้าหิวไม่หิวภาษาอาขาว่าไงครับ
มาแม่ฮอมาแม่ค่ะ
มาแม่ มาแม่แปลว่าไม่หิว
ไม่หิวค่ะ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าหิวล่ะครับ
ฮอแม่แม่
ฮะ
ฮอแม่แม่
ออแม่แม่ออแม่แม่ว่าหิว
หิวข้าว
อ๋อจ้ะจ้ะงี้ต้องให้น้องสอนภาษาอาขาพี่ไปเรื่อยนะครับอ่าต้องป้องกันด้วย
กาจะตก
การจะตกนะครับอ่ะ
ไปดูของก่อน
ไปไปดูหน่อยนี่คือตลาดบ้านดอนนะครับ ก็มาดูของเอาไปทำกินกันเย็นนี้นะครัวเองเนาะ
เมนูเย็นนี้น้องกิฟจัดลาบอาคาเจ้า
ครับพอดีน้องกิ๊บโมแต่ซ่อมแซมบ้านนะครับเนาะก็เลยให้น้องดามารับอาสาในการพาเรามาเที่ยว
โอ้ปลาเยอะเลย
สถานที่แห่งนี้นะครับนะไปะเดี๋ยวไปเจาะดูทีละร้านกันนะครับโอ้โหบรรยากาศยามแลงในวันนี้ครับ
โอ้น่าจะมีของบ้านๆเยอะ
ครับไปะ ป้องกันนิดนึงอ่ะ โอ้โหมีผักต่างๆ เนี่ย ต้นผักต่างๆโอ้เริ่มมาเจอปลาแล้ว โอ้ปลาดุกเอาลูกไหนมาแม่
เลี่ยงกะ
ปลา
ซื้อมา
อ๋อซื้อมาเนาะปลาดุกนี่โอ้ใส่กำลังดีเลยนะครับเจอ
หลับปลาดุก
ปลาดุกเลย เห็นแล้วก็อยากลาบปลาดุกเนาะเอาไปย่างเนาะลาบก็ได้ครับ <laughs> ไปดูก่อน
ไปดูไข่นี่
โอ้ไข่
ไข่ไก่ไส้ห้วนไส้ห้วน
ครับ เขาเรียกว่าไส้ห้วนนะแม่เนาะ
ไปแกงนะแม่เนาะอันนี้ขา
ครับอืม
ต้มส้มต้มยำ
ครับโอ้โหนี่ไก่เมืองเนาะ
เจ้า
ไก่เมืองเนี่ยแล้วก็ปลานิลปลานิลนี่ปลานิลเลี้ยงก็ปลานิลอ่าฮับมานะครับเนี่ย
ปลานิ้นนั่นชมรมปลาเลี้ยง
อ๋อเลี้ยงบ่อเนาะครับ
เลี้ยงบ่อ
ก็ของขายหลายอย่างเลยครับ
ปลาบ่อบ่อ
<laughs> ครับผมครับเป็นปลาบ่อเนาะครับอ่ะ
โอ้เนื้อไข่
เดี๋ยวจะดูสินค้าไปเรื่อยๆนี่ตลาดบ้านๆในวันนี้นะครับ
แม่ขอยืนตรง ถ่ายกับคุณแม่เอาเอาแมสออกหน่อยนะจ๊ะ
ก็มาดูวัตถุดิบไปทำอาหารเย็นนี้เนาะครับ
มีราคาเย็นนี้
มี เอามีแล้ว
แต่มาดูของ แปลกๆตามน้องดาไปเลย
ครับ ตลาดเล็กๆเลยนะครับ โอ้มีแหนมชอบกินแหนมไหมครับ
ชอบกินค่ะ
ฮะชอบกินแหนมเหรอเอาไหม
เอาเลย
เอาไปกินได้นะไปผัดผัดใส่ไข่ไหม
เอาไปคั่วก่อน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ชอบเอามาเลยเอามาเลย
เออได้นะพอได้ครับอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
เอาก็เอาไปพาจะใครให้กิน
อ่ะคนนี้จัดให้น้องเขาหน่อยน้องเขาว่าชอบกิน
แบบไหนอ่ะแบบหนังกะ
อืม
แม่อันตรายนี่
สิบบาท
สิบบาทสิบบาท
อันนี้เหมือนกันก็
นั่งยืนแดงเป็นเนี่ย
อ๋อ
ฮะแดงเป็นเนื้อ
อืม ครับ
นั่นหมูห่ออันห่อหนึ่งสิบบาทถ้ายกแพ็คมาสี่สิบห้าบาท
อ๋อ การเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับแม่
นี่
ครับ
ตีสี่ไปก็มากันแล้ว
ฮะการนี้ตั้งแต่ตีสี่เลยกะ
เป็นตลาดรับส่ง
อ๋อเป็นตลาดรับส่ง
สายมาก็ขายคนบ้าน
อ๋อ ครับครับแล้วก็ถึงกี่โมงนะครับขายถึงกี่โมง
นี่ถึงประมาณห้าโมงห้าโมงป่ะ
ห้าโมงนี่ก็หมดแล้วเนาะโอ้ คุณเอี้ยงประมาณสี่เดี๋ยวห้าโมงจะหมดแล้วนะครับนี่ดูนาฬิกาครับ
สองอัน สามบาท
ส่งเจ้า
โอ้ใกล้จะหมดแล้ว
เป็นยังใจะเย็นจ้า
<laughs> ครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ได้แหนมละนี่
มาห้าโมง
ครับ
เดี๋ยวไปคั่วใส่ไข่ให้กิน
ถึงกับหมูละตลาดนี่นะ
ห้าโมงครึ่งก็จะของวายอะตลาดวายละครับ
มาเอาถุงมา
อ๋อหอมดอง
ครับ
หอมดองหอมดองนี่ไข่บ้านเราไหมเนาะ โอ้มะนาวแกนใหญ่แต่
อืม
นางอยู่โกน
ครับ
อันนี้เข้า
ไข่บ้าน อะไรบุรี
เข้าไลบรารี
ครับ โอ้นี่ไก่เมืองเนาะครับ <laughs> ครับป่ะ
โอ้น้องดาชอบอ่ะ ขนม
ขนม ครับ
มีแบบ ถั่วดินธรรมดาก็เจ้า
อ่ะ
มีมีกล้วยถั่วนะนี่กล้วยไหน ชอบ
อ่ะคุยจัดละ
นี่ถั่วล้วนเนาะ โอ้มีกล้วยถั่ว
อ๋อ
อันใดถั่วหมีถั่วล้วนหมีเนาะ มีมีมีแค่กล้วยถั่วเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับป่ะ
ชอบกินถั่วถั่วดิน
<laughs> โอ้นี่อย่างไรครับนี่กบเนาะ
โอ้กบ
เจ้า
โอ้กบ
กบอบอบ
ต้องถามนายชอบกินกบไหมครับเนี่ย
เฮ้ย สวยจังเลย
ไม่เคยกินค่ะ
ไม่เคยกินกบ <laughs> ฮะถามจริง
เจ้า ไม่กล้ากิน
ต้มยำเห็ดนางฟ้าดีกว่า
<laughs> อ๋อ
หกสิบบาท
ครับ
จ้า
อันนี้หนูเนาะ
เจ้าหนู
โอ้มีหนูด้วยครับโอ้ชอบกินหนูไหมครับ
หนูหนูหนู
<laughs> ไม่กินนะ อ่ะ
เอาหนูไหม
มีทั้งหนูมีทั้งกบนะครับ
น่ากลัว
ครับนะ
อันนี้
กบกบกบอะไรอย่างนี้ไหม
ฮะ
กบบ้านกะ
ผมเลี้ยงนะเจ้า
อ๋อกบเลี้ยงเนาะครับ
กบเลี้ยง
หกสิบบาท
ครับอ่ะอุดหนุนก่อนอุดหนุนก่อนครับ
นี่น่ากินอ่ะ ไปต้มยำ
ผมยังได้เห็ดไร
เฮ็ดเยอะเลยกบอะไรอย่าง
แม่บาทเจ้า
โอ้นี่ก็มีกบแฮมนี่
นะแม่ โอ้
โอ้ลืมตังทอน
เอาไปผัดเผ็ดอะคะ
ฮะ
ครับ
เอาไปผัดเผ็ดอะกบอะ
กบบ้านกะ
เจ้า ถุงละหกสิบบาทเจ้า
แกงแค่เนาะ
อันนี้ชุดแกงแค
แพ้เจ้า
ครับ โอ้หลายอย่างเลยเนาะครับ <laughs> ป่ะ
จ้า แต่หนู
ได้ขอกำหนูสักตัวแล้วสองตัวแล้วยืมได้หน่อยเนอะ
เจ้าเฮ้ย
โอ้ปลาดุกเลี้ยงได้ไหมเนาะ
ตามสบาย
ห้าเปิดมาเจ้า
อ๋อครับมันมาเนาะครับ
เออหันหลังมาเนอะ
ปลาแห้งนะครับเนาะโอ้โห หลายอย่างเลยครับ
ค่ะ
น้องดาอยากกินหนูก็ไม่บอก <laughs> ครับ
ไม่กล้ากิน
อ๋อได้ครับป่ะ ก็มาดูเรื่อยๆนะมีปลาดุกต่างๆอ่ะ เป็นตลาดเล็กๆนะครับเนาะอ่ะตัวนี้ก็เป็นเห็ด
เดี๋ยวจะแปลงต้มยำเห็ดนี่เห็ดล้ม
เห็ดลมนะ
มาละ นี่นี่เดี๋ยวนี้แล้ว
น้องดาอยากเอาอะไรอยากกินอะไรสั่งเลยนะซื้อเลยนะครับไปไปเลยครับ
ไม่ไม่เอาแล้วค่ะ
ดอกแค แม่นแอบ
เม็ดเม็ดเลยนะ
แบบ
มันแป๊บ
นี่ดอกแค
อืม
งามงามผมนิดๆเนาะ
ครับ
เจ้าแกงล้ำพัดก็ได้นะ
งามค่ะเลยอ่ะ
หนูหนูเคยกินอันนี้หนูเคยกินอันนี้
ครับสวยๆเลยเนาะ
สแล
กินแล้วครับ บ้านน้องเรียกว่าอะไรครับ
ที่บ้านน่ะไม่รู้
อ้าว <laughs> เอาที่บ้านเรียกว่าอะไรอ่ะไม่
อา
ของคน
ไม่รู้
คามันเป็นของคนเมือง
เมือง ของคนเมืองจ้ะ
มันแกงใส่แกงอะค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
น้องชอบกินใช่ไหม
ชอบกิน
อ๋อบ้านเราเรียกว่าอะไรนะ
แกงใส่ไป สแล
สแลอ๋อ
นี่มะเขือส้มพูดตัว
นี่ อ๋อน้องดาชอบกินครับ
เคยกินรอบหนึ่งสองรอบ
เหรอ
ใช่ครับ มันอร่อยค่ะ
ครับ
ชอบกินผักอยู่แล้ว
อืมจ้ะจ้ะ
เห็ดชอบก่ะ
เห็ดเห็ดก็ชอบเนาะแต่หนูกับกบไม่กิน
ชอบ ไม่
<laughs> อ่ะครับไป นี่เห็ดนางฟ้าสวยๆเลยครับ โอ้โห
โอ้ยยังน่ะ
มาหน่อย
อ๋อไหม
มาน้อยมาน้อย
ผักน้อยน้อย
ผัดใส่ไข่อร่อยค่ะ
อร่อย
เหรอโอ้เป็นคนชอบกินผักเหมือนกันนะเนี่ย
กล่องตะได้นะแม่
ชอบกินผัก
อ๋ออุดหนุนสิบบาท
เหรอครับ อ่ะคนนี้อุ่นหนุนหน่อย น้องดาบอกว่าน้องดาชอบกินผักก็ต้องจัดหน่อยครับ
มันน้อยนี่บอกขมเนาะ
ครับเราอุดหนุนคุณแม่นะครับ
สิบบาทประโทษนะ
นี่มีบรอกโคลีด้วยครับ
ปลูกเองค่ะแม่
เจ้า โอ้
ข้าวหลามก็มี
ครับ
นี่พักอะไรนอก็มี
มีข้าวหลามด้วย
นั่นนอ
อย่างนะแม่นี่
อะไรนี่
นักก็แฮมไก่
คั่วแฮมไก่โอ้โหหลายอย่างเลย
เจ้า
นอซอสได้กับแม่
เจ้าน่าแปดสิบ
ครับ
โอ้นอมีแล้วอ่ะ
อ่ะ
ชุดไม่ในเลย
ได้ละ
ใหม่ๆขาวๆเลย
ครับมีน้อย
นออย่างนี้นอหวาน
น้องไม่หวาน
หน่อไม้หวานครับ อ่ะหลายอย่างขอบคุณคร
ข้าวหลามัยาวมาก
บ
ดูซอยนี้หน่อย
ครับไป
ของขายแปลกตาเหมือนกันนะ beerทริป
ครับ
ขนมห้าบาท
เออขนมเด็ก
ครับ
ซื้อไปฝากหลานดิ
น้องดาเป็นสาวแล้วซื้อฝากหลานเนาะ
ไปฝากหลานไหม
รู้ว่าน้องจะเล่น
เอาอะไรไปฝากหลานไหม
ฟันผุค่ะ
<laughs> เออ
หนูไม่ค่อยชอบซื้อขนมให้
อ๋อจ้ะครับไปเดินไปเรื่อยๆครับ อืมนี่โอ้ขาหมูตีนหมูนี่
ตีนหมู
ตีนหมูตีนหมู
อ๋อเอาหมูไป หมูติดมันสะโพกอ่ะ
ครับ
ครึ่งโลเจ้า
ครับ
เป็นลาบ กินลาบบ่ นี่ยังแม่
ครับ
พี่วี่
เย็นเจ้าทีวีอ่ะ
อ๋อกีวี
เอาไหนเอาไหน
อันห้าบาทอ่ะพี่เอาก็
ห้าบาทห้าบาทกีวีอ่ะ
นี่แหละข้าวโพดมันหน่อย
อ่ะตอนนี้สั่งหมูก่อนจะเอาไปทำอะไรครับย่าง
ลาบอาคาไปทิพย์
ลาบฟืนอ๋อลาบอ่ะอ๋อ
กินลาบก้อยก่อนแม่มีลาบก้อยขายนะ
โอ้
โอ้
ฮะควายตรงนี้เหรอ
ครับนี่ก็มี
จะแปลงลาบอาคาว่ะ
อันจิ้นควายได้ไหมเนาะ
กินควายแล้วก็ลาบมีควายสำเร็จในนี่ถุงสิบบาท
อ๋อครับ ครับ <laughs> อ่ะอุดหนุนก่อนอุดหนุนก่อน
ปลา
แม่บุญปันเนาะ
เออ
ครับ ครับ
ลาบขมขม
ครับอ่ะได้วัตถุดิบได้หมูไปลาบเนาะ
พี่หนูน่าจะซื้อ
ครับ
น้อยไปหรือเปล่านี่ พอละมีหลายอย่างอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปจิ้นควายก็มีได้ไหมเนาะครับ
เอา
ควายก็มีเขาสักละคอแม่นะ
ควายก็มีลาบก็มี เนี่ย
เออโอ้โห
ครับ
นี่อันนี้ลาบอันนี้
อ๋อนี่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 
โอ้หลับเรียบร้อย
นี่
ครับ
หน้าควายสดๆใครกินห้องหุ่นเนาะ
ครับ
พ่อกินหุ่นเนาะ น้ำพักก็มี
ครับ
ที่หมูนะเจ้า ที่โครงอู้
โอ้หนังควายจี
เนื้อควาย
ครับ
อันนี้อย่างค่ะนี่จะ ข้าวต้ม
ข้าวต้มครับ
ข้าวต้มใส่มะพร้าวมะพร้าวนี่ข้าวหอม
ครับ
เนาะ
เจ้าครับผม
ข้าวหอมหวานนั่นน้องไปกินเนาะ
ครับ
เมื่อจะได้ในแม่สิบบาทเจ้า
ไม่เคยค่ะ
อร่อยมาก
ทอดใส่ไข่อร่อย
คั่วใส่ไข่อร่อยมาก
อืม อ่ะ
พักแคบกะ
ครับแม่
พักแว่น เปียดูนี่
เดินดูเรื่อย นี่พักเองนะครับ
กระจกผักกระจกผักแว่น
พักกระจกอ๋อครับ
มันไม่มีแบบ
สิบบาทห้าบาท
ครับราคาก็บ้านๆนะครับเนาะห้าบาทสิบบาทครับไม่แพง
ถูกมาก
ครับ
ข้าวสาลีก็มี ของกินเยอะเลย
อ๋ออันนี้อาคารหนูรู้
อะไรอ่ะ
เทบู
เฮบู
เทบู
บ้านน้องเรียกว่าเทบุ
เทบู
อันนี้คืออ่าชะอม
ชะอมค่ะ
ชะอมบ้านพี่ผักละ
พักละ
<laughs> ภาษา Akha อะไรเลยลืมไปอะไรนะ
คนเมือง
เทบู
เทบูเทูบูจ้ะชอบกินไหมครับ
เฮบ
ชอบกินค่ะ
ชอบกินอยู่โอ้
แต่ว่าเข้าห้องน้ำเลยค่ะกินเสร็จเข้าห้องน้ำ
ฮะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันเหม็น
เอ้า <laughs> ครับ
เก้าบาทอ่ะ
ครับ อ่ะอุดหนุนอุดหนุนครับ
นุ่มๆหอมๆสาลีข้าวสาลีอย่างน่ะข้าวสาลีไร
อันนี้ขนมเกลือได้ไหมเนาะ
แอปข้าวสลี
ขนมอย่างเกลือ
สลี
แอปข้าวสาลี
อ๋อแอปข้าวสลี
น้องดาเคยกินเนาะ
แอปข้าวสลี
เอาข้าวโพดมาทำขนมชิมสักอันสิ
อ่ะชิมหน่อย
แกะอันเท่าไหร่เจ้า
อ่ะให้น้องดา สิบบาทเลยเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
โอ้ อุดหนุนแม่
อุดหนุนหน่อยอ่ะเดี๋ยวแกะดูหน่อยอืม
อร่อยนะ
ดูสิเป็นยังไงเอ่ย
เมื่อกี้ใจแล้วเนาะ
เจ้า
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ
เหมือนขนมอ่ะ
เจ้า
อ๋อเป็นมันคือขนมนะเหรอครับ
แอปขนม
เจ้า
เอามามกอร่อยนะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหนึ่งอันนะคุณเอง
เอามดเนี่ยค่ะสิบบาท
อ่ะได้ได้ได้
น้องดาวชิมหน่อย
อ่ะเราได้ชิมก่อน
ติดใจแน่นอน
ให้พี่
มา
ให้พี่ชิมก่อนนะคะ
อ่ะ
ใส่แมสอยู่น้องดาวชิมเลย ชิมโชว์หน่อยอร่อยอร่อย
<laughs> ปกติชอบกินข้าวโพดไหมครับ
ชอบกินค่ะ
อ๋อได้ได้
นุ่มๆ
อร่อยค่ะ
นุ่มใช่ไหมอืม
อืม
เฮ้ยยกเมียน้ำตาล
มันหนึบๆค่ะ
ครับ โยคือเมีย
ยกเมียนะ
โยคือเมีย
โยคือเมีย <laughs> โยคือไม่เป็นอร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะ อุดหนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ไปใส่ต้มยำเห็ดดีกันเนี่ย
ครับ
เจ้าห้าบาทต้มยำฮะ ต้มยำเห็ดฟางใส่นี่เนาะใส่เจ้า
ห้าบาทห้าบาทครับ
ห้าบาท
ครับ
วันมัน อร่อยนะ
ไป
ใส่ถุงไว้ก็ได้น่ากินแน่นอน
คุณยังก็มาอุดหนุนไปเรื่อยๆนะครับ ค่ำคืนนี้นี่น่าจะหลายเมนูแน่นอนเนาะทำกินกันที่สวน
นี่อีกวัน
บ้านน้องกิฟพี่สาวของน้องดาเลยครับ ไป ยังไงยกคือเลยนะ
โยคือเมีย
<laughs> จ้าครับ ไปต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
เห็ดลมกะ
โอ้เห็ดลมครับ
เฮ็ดขอนขาวเจ้า
ขอนขาว
เห็ดหอมขาว
ขอนขอน
เฮ็ดขอนขาว
ขอนขาวอ๋อเห็ดขอนขาวครับ
อืมขอนไม้อะ มีแล้วกะแม่หน้านี่
มีตลอดเจ้าเดี๋ยว
อืม
โอ
มันมีโพง้พ่อเฮ็ดเจ้า
อืม
อ๋อ
ครับ
เห็ดฟางก็มี
อันนั้นเฮ็ดนางรม
เห็ดนางรม
เห็ดนางรม
ต้มใจ
เห็ดฟางอ่ะเห็ด
เฮ็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าอ่า
นางฟ้า
อะไรนะ
เอาหึ
อ่ะฮึ
อาหึมบั
ภาษาค่ะ
ภาษาเขาว่าอาหึม
เอาหึ
โอ้
นี่นะคืออาหึม
เอาหึค่ะ
อ๋อเรียกยากมากเลย <laughs> อาหึม
น่าฮักดีเนาะ
ครับขอบคุณครับอ่ะ ไปละไป
สดๆเลย
น้อง
พักร้านมีกู้ร้านเลยเนาะ
ถ้าถ้าพริกพริกว่าไงครับ
สัพพีค่ะ
สะพีพริกว่าสะพี
สัพพี สัพ
อ๋อพริกเรียกว่าสะพีครับ
ถ้าพริกแดงก็สัพพีอยู่นี่
อ๋อ
ถ้าพริกเขียวก็สัพพีอยู่นี่
อ๋อจ้ะตามไม่ทันละ <laughs> ตามไม่ทันละอ่ะ โอ้ไก่เมืองเนาะ
ไปเมือง
ไปเมืองเจ้า
ครับ
เจ้าสาบาท
โอ้อันนี้ขายอะไรนะหมดแล้วเนี่ย
ห้าสิบห้าแล้ว
นี่มีอยู่
อ๋อไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานโรต
ครับ
ี
บานาน่าหอมครับ
บานาน่าหอม
อ่าบานาน่าหอมนะโรตีนะครับชอบกินไหม
ชอบค่ะ
เอาไหม
ชอบหมดเลยโอ้เป็นคนกินง่ายนะอยู่ง่ายกินง่าย
โรตีกล้วย
โรตีกล้วย
อ่ะค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
เอาไหม อ่าจัดไปอ่ะ
มีโรตีกล้วยไหมคะ
ให้เด็กค่ะ
มีครับ
อ๋อ เอาไปฝากเด็กๆนะไปฝากน้องๆของ
ทูก็ได้
น้องเอ่อ
พอเพียงพอใจค่ะ
จ้ะเป็นหลานนะครับ
ใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
อืม
ฮะ
โรตีกล้วยสองอัน
ใส่ไก่ใส่กล้วยใช่ไหม
ไข่ใส่ไม่ใส่ก็ได้ว่ะ
อ่ะ
ไม่ใส่มาได้
ไม่ใส่ไม่ได้สูตรเนี่ยสูตรเขาต้องใส่
ทำไมไม่ได้
ต้องใส่
ฮะ
ทำไมไม่ได้
สูตรเขา
ขาตั้งมันดำ
สูตรหนู
สวยขาตั้งมันดำ
<laughs> ครับนี่ดู อือหือ่โรตี
นี ขายทุกวันเนาะ
ครับ
สองอัน ไม่สดอยากกินหวานหวาน
ป่ะเดี๋ยวมาเอาโรตีครับให้เขาทำก่อนมาดูน้ำอ้อยก่อน ผมเป็นตลาดแบบเล็กๆบ้านๆดีเนาะปกติน้องดามาเดินบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เลยนะ
อยู่แต่บ้าน
เอาอยู่แต่บ้านอย่างเดียวอ๋ออุดหนุนน้ำอ้อยหน่อยไหม น้ำอ้อย
มีเป็นขวดเลย
ครับเอาไปสักขวดไหม
นอสองขวดเจ้า
อ่ะผมยังจับไปแล้วครับ
ขวดเท่าไรค่ะ
สิบบาทสิบบาทเนี่ยราคาบ้านๆนะไม่แพงนะครับ
我ช่วยถือ
น้ำอ้อย
อ๋อมีแบบใส่แก้วให้พี่อันใส่แก้วที่เท่าไรเจ้า
ครับ
เอาใส่แก้วไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ใส่แก้วไปเลย ใส่แก้วหรอ มาดูไก่
อ้อยอ้อยภาษาน้องว่าไงครับ
โอ้ย เจ้าของบุชเชอร์ไม่ใช่ <laughs> อ้อย
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พี่ชอบจะพยายามศึกษาภาษาไปเรื่อย
อ๋อ
พอพี่ศึกษาปุ๊บพี่ก็ลืม พี่ลืมแล้วพี่ก็ถามใหม่ <laughs> อ๋อ
หนูก็ลืมเหมือนกันค่ะเพราะหนูก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่
อ๋ออ้อยนี่ไม่รู้เนาะครับโอ้โห
อ้อย
ฝา
ครับ นี่
โอ้ไข่หงส์ก่อ
บุชเชอร์
ขนมยังแม่
โอ้นี่ไก่ไก่
ห้าบาทห้าบาท
ยาจีค่ะยาจี
อะไรนะ
ยาจี
ยาจีแปลว่า
ไก่ค่ะ
อ๋อยาจีแปลว่าไก่
ยาจีแปลว่าไก่
ถ้าไก่ปิ้งล่ะ
ยาจีบะ
ยาจีปลา
ยาจีบะ
ปลาแปลว่าปิ้ง
บาแปลว่าปิ้งค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าปลาล่ะปลา
งาชา
นาซา
งาชา
นาชา
งาชา
นาซา
งาชา
อ๋องาซา <laughs> โอ้โหเรียกยากมาก งาซา
สำเนียง
ครับ นี่ก็เป็น
ไข่หงส์
ไก่ปิ้งครับ
ห้าลูกซาวกะสี่ว่าห้า ไส้อย่างไรแม่
ไส้ถั่วเหลืองเจ้า ถั่วเหลือง
เค็มมะหวาน
หวาน
บ่ใส่กระเทียมอย่างนอก
มาใส่เจ้า
ไออุดหนุนไหม
ห้าแกนห้าแกนนะฝากเด็กๆกันใหญ่ขนาดดูแม่กะวะ
อ่ะ ครับ
โอ้เต้ามือกันใหญ่มาก
อืม
ห่อนนะ ใหญ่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 
<laughs> ครับ อุดหนุนอุดหนุนครับราคาไม่แพงครับ
ชาวบัตร
ราคาบ้านๆเลยครับ
ไปกินกันน้องดา
ไปกินค่ะ
ครับ
ใหญ่กว่าในเมืองอีก
อืม
แต่ว่า
อันนี้ใหญ่มาก
ครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะให้น้องดาพาไปหาปลาแถวบ้านหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
ครับเพราะช่วงนี้ก็มาพามาเดินตลาดก่อนแต่ว่าเรามาโซนเชียงรายมาโซนอ่าบ้านบ้านดอนใช่ไหม
บ้านดอนค่ะ
บ้านดอนอำเภอเวียงชัยเนาะ
ค่ะ
อยู่คนละที่กับขุนสวยใช่ไหม
คนละที่เลย
คนละที่เลยเนาะ
คนละอำเภอ
ครับเดี๋ยวว่างๆจะพา ไปที่ขุนสวยอีกครั้งไปหาปลากันปลาแบบธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
เห็นน้องดาวว่าชอบจับปลาด้วยมือเปล่า
ชอบค่ะ
เหรอพี่อยากพาน้องไปรู้จักกับ พี่คนหนึ่ง เป็นสาวกะเหรี่ยง
อืม
จับปลาด้วยมือเปล่าขั้นเทพ
อันนั้นอันนั้นหนูจำไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวจะให้พี่คนนั้นเขาสอนให้
<laughs> ได้ค่ะ
เขาชื่อลูกแพะ
แพ้
เก่งมาก เดี๋ยวจะให้สอนวิชาการจับปลาด้วยมือเปล่าขั้นเทพให้น้องดา
ได้ค่ะ
เผื่อน้องดาจะเป็นสาวจับปลามือเปล่าขั้นเทพคนต่อไป
จัดไปค่ะ
<laughs> อ่าได้เลยครับไป อ๋อไปเอาโรตีก่อนครับไป โรตีได้แล้วกี่บาทครับเนี่ย
ห้าสิบบาทอันละสองห้า
อ๋อ อันละยี่สิบห้าบาทนะครับ
ไม่ปัญหา
ครับ
หกสิบบาทไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะคนซื้อขาดทุน
<laughs>
แล้วแต่คนน้ำใจ
เวียน่ากิน
โอ้นี่นี่ดูดู ขายดีไหมครับเนี่ย
เลยเลยครับ
เรื่อยๆเนาะครับขายไม่กี่ปีแล้วครับ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดปีอ๋อ
เคยเห็นหนูไหมคะ หนูเคยมาซื้อรอบหนึ่ง
<laughs>
จำได้ก่อน
จำไม่ได้ จำไม่ได้
จำไม่ได้หนูมาซื้อตรงเนี้ยตรงข้างๆร้านมาล่า
<laughs>
มันหลายคนเลยจำไม่ได้
จำไม่ได้หรอ
ลูกค้าเยอะเกิน
มาบ่อยก็จำไม่ได้
แต่หนูจำลุงได้ค่ะ
อ่ะ
จำได้ไม่เป็นไรทุกคนจำได้อยู่
<laughs> น้องดาเป็นสาวน้อยที่คุยเก่งมากนะ
ไม่ได้
อนาคตจะเป็นนางเอกคนต่อไปในช่อง beerทริปนะครับ คุยเก่งมากเลยเป็นญาติกับน้องมิวสิกนะครับสาวอาข่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะชอบเนาะ น้องดามา
อ่ะได้แล้วโอ้โห
ขอบคุณค่ะโอ
หลายอย่างเลยอ่ะ
้
มีอะไรมั่งครับบอกเพื่อนหน่อย
โรตีน้ำอ้อย
ครับ
ขนมไข่หงส์
ครับ ครับ
ผักชี
ครับ
มา มาละหรือเปล่ามานอมานอย
มะนอมะนอยมะนอย
มาน้อยบ้านน้องเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะ
เห็ดฟาง
มานอยเหรอคะ
ครับจำไม่ได้
จำไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรจ้ะถ้าเห็ดอะเห็ดอะไรนะ
<laughs> อือฮึ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
อืม <laughs> พี่พี่ชอบเห็ดน้องมากเลยอะอืมใช่ไหม
อือฮึ
อืมอืมนะ
อือฮึ
แล้วก็มีข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดค่ะแล้วก็อันนี้หมู
หมูบ้านน้องเรียกว่าอะไรครับ
อายะ
ไอ้อะ
อายะ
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 แล้วก็อันนี้แหนมค่ะ
แหนมบ้านน้องเรียกว่า
ซาเชเชเน
หืม
โอ้โหอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ซาเชเชเน
ซาเชเชเน่
ยาวมาก
เรียกยากมากอ่ะก็เป็นสีสันในการมาเดินตลาดแห่งนี้นะครับนะ
เข้าครัวดีกว่า
ตลาดมีตั้งแต่ตีสี่ถึงประมาณห้าโมงถึงห้าโมงครึ่ง
ค่ะ
ไอ้มาตีสี่ก็
ครับ
ฮะ
มาตีสี่มาไหม ไม่มา
มา
ไม่มา
มาเยอะมาตีสาม
ตื่นไม่ทันใช่ไหมคะ
ตีสาม
ตีสามกูเลนกะ
มาตีสามโอ้โห
ใช่ตีสี่
มาตีสามเลย
โอ้
แล้วก็อยู่ทั้งวันเลยถึงเย็นเลย
บอพักยกอยู่
อ๋อพัก
กลับบ้าน
อ๋อไปไปมามา
กลับบ้านอยู่
อ๋อครับครับ
ไปพักผ่อนใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ครับแล้วแต่บางวันครับ
อ๋อ
เหนื่อย
ครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องมาเช้า
ครับเดี๋ยวไว้
สู้ๆค่ะ
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับอ่ะ
ครับ ครับ
ไปไปทำอาหารต่อเนาะ ขอบคุณน้องดาคนงามมากนะครับขอบขอบคุณนี่แหละกาละหือมา
คือเรามา
กาละหือมาละละขอบคุณอีกแบบหนึ่งที่ขอบคุณแบบเพราะๆอ่ะ
พูดแบบพอๆ
ใช่ใช่กาละคือคือมาฮิมาอะไรนะ <laughs> อ่า
คือเราคือมาคืออ๋อคือเราบิคือเลมา
เออใช่พี่พูดไม่ได้เพราะว่ายาวเกินไป <laughs> ไปไปทำอาหารต่อเนาะ
ค่ะ
ครับนี่น้องดาคนงามของเราครับ